โอกาสได้สานสัมพันธ์กันอย่างแน่นอน เขาไม่ปล่อยคุณนะ ไพ่สี่เหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของการเก็บกอดความรู้สึก เขาคิดถึงคุณ ตอนเนี้ยถ้าไม่ได้คุยกันนะ คิดถึงยังไม่ได้ปล่อยความสัมพันธ์นี้ แล้วก็รู้สึกดีใจทุกครั้งอะที่ได้เห็นคุณน่ะ ได้มีความสุขอะในเรื่องราวของคุณ ไม่ว่าคุณจะโพสต์อะไรลงไป การไปเที่ยว ดูหนังฟังเพลง รับประทานอาหาร การได้อยู่กับตัวเอง อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับคุณอะเขารู้สึกว่า มันสร้างความสุขให้กับเขาจนเขาอะ ลืมความทุกข์ว่าในอดีตไปแล้ว เห็นปะกลายเป็นคนใหม่ คุณเข้ามาเติมเต็มเขาทำให้เขาอะได้เกิดขึ้นเป็นคนใหม่ อยาก เริ่มต้น ในเรื่องราวของความรัก อยากวางอนาคตตัวเอง คิดอะไรหลายอย่างได้มากมาย ซึ่งแต่ก่อนนี้ไม่เคยคิดหรอก คิดแต่ว่า ให้มันผ่านไปแต่ละวันก็พอละ ตัวคนเดียวจะอะไรมากมาย แต่พอคุณเข้ามาเท่านั้นแหละ ด้วยความที่คุณเป็นคนชัดเจนไง คุณเป็นคนที่กล้าพูด กล้าทำ กล้าแสดงออกซึ่งความคิด ซึ่งบางครั้งตัวเขาก็มอง เฮ้ย คนแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ ก็รู้สึกดีนะ ว่าชัดเจนกับความรู้สึก อยากทำอะไรก็ทำ กล้าตัดสินใจ และบางครั้ง ไม่ถูกใจก็กล้าที่จะพูด โต้แย้ง แต่เป็นในลักษณะที่มีเหตุและผล เขาชอบแบบนี้ นั่นแหละ คุณเลยกลายเป็นความหวังครั้งใหม่ของเขา เขาจะต้องทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ไพ่แปดไม้เนี่ยหมายถึงการทะยานไปข้างหน้าแบบรุนแรงเลยนะ นับตั้งแต่นี้อ่ะ เขาอ่ะ จะไม่มาหายหายกับคุณแล้ว เพราะเขากลัว ว่าการที่เขาทำแบบเนี้ย สักวันคุณจะออกไปจากชีวิตเขาจริงๆ เพราะอะไร เพราะด้วยโชคชะตาวาสนาเนี่ย Wheel of Fortune บ่งบอกว่า คุณและเขาอ่ะ จะได้มาสานสัมพันธ์ในรูปแบบของความชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง ในวันที่ตัวเขาอ่ะอาจจะดูนิ่งเฉยไม่แสดงออกกับคุณด้วยการด้อยค่าตัวเองว่าคุณอยู่สูงกว่าคุณดีเขาไม่เหมาะสมหรืออะไรใดๆอ่ะมันจะหมดเฟสตรงนั้นไป เพราะด้วยตัวเขาอ่ะเขาจะพัฒนาตัวเองอ่ะให้มากขึ้นแล้วก็มากขึ้น The Sun เขามีความเป็นเด็กมากกว่าคุณ แต่เขาเป็นคนที่มี อุดมคติที่ดี แล้วก็มีความคิดความฝันว่าเขาจะต้องเป็นคนที่ดีขึ้นกว่านี้ เพื่อ จะได้ทำอะไรให้ตัวเองดีขึ้น นั่นแปลว่าหมายถึงมีคุณอยู่ในนั้นด้วย ตัวตนความเจ็บปวดในอดีตของเขา ได้หายไปหมดแล้วนะ ได้ตายไปหมดแล้ว เหลือแต่ในเรื่องของสิ่งใหม่ๆ นี่ไง Ace of Wands การเริ่มต้นการ take action ในความรัก สดสวยสวยงามไหม เป็นภาพที่สวยงามนะ เขาวางแผนเอาไว้ว่านับจากนี้ไปอีก3เดือน3วันหรือ3สัปดาห์ไม่เกิน3ปีอ่ะ เขาจะต้องตกคุณให้สำเร็จในรูปแบบของการเป็นครอบครัวใช่ เขามั่นใจ อย่างแน่นอนว่า คุณและเขาจะต้องได้เรียนรู้กันเป็น step ของความลับ ความรักนับตั้งแต่นี้ไปไม่ใช่ความลับนะ เป็นคู่รัก จะไม่ต้องนั่งสงสัยแล้วว่าเขาคิดยังไงกับคุณน่ะ เขาจะแสดงออกซึ่งความชัดเจนเพราะ ระหว่างทางเขาได้เรียนรู้คุณ จากการที่เขาอะใส่ใจคุณ ซึ่งบางครั้งคุณก็มองว่าอย่างนี้ใส่ใจแล้วหรอ กับการที่ไม่ได้แสดงออกใช่ เพราะเขาเป็นคนที่มาดเยอะฟอร์มแยะเขาเก็บทรงเขาคีปลุกมาก แต่คุณและเขาจะได้เป็นครอบครัวกันอันนี้เป็นไพ่ของคุณและเขานะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญจริงๆไพ่10ถ้วย แล้วมีโอกาสที่จะมีน้องแบบ เร็วเลยอะเพราะเขาต้องการมี <laughs> เนี่ยเป็นสิ่งที่เขามองเอาไว้ว่ามันจะต้องเกิดขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอนคุณดูหน้าตาเขาสิ เหมือนกับเขาอะแอบแบบ รู้สึกดีกับคุณใช่ไหมในตอนที่คุณอะกำลังพายเรือออกไปหรือแบบเริ่มมีความรู้สึกเขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับเราหรอกแต่จริงๆอะเขารู้สึกแล้วเขาก็แอบนึกในใจว่า ให้เข้าใจเป็นแบบนั้นไปก็แล้วกันเดี๋ยวก็รู้เองอะว่ารู้สึกหรือไม่รู้สึก ซึ่งเขาอะเล็งคุณไว้อยู่แล้วแล้วคุณก็เล็งเขาไว้เช่นกันแต่ตัวคุณอะก็จะไม่ทำอะไรมากไปกว่านี้แล้วแหละเพราะว่ามองว่า เขา ถ้าเขาจะชอบอะเขาคงจะต้องทำอะไรให้มันดีขึ้นมากกว่านี้ แล้วก็จริงๆอะเนี่ยมันจะเกิดขึ้นแบบที่คุณอะไม่ได้คิดมาก่อนเลยอะว่ามันจะเกิดขึ้นเจอ Tower แล้วก็6ถ้วยมันจะเกิดขึ้นในรูปแบบของคนรักเก่าวนกลับมาคนรักเก่าจากอดีตชาติอะแล้วมันก็ จะเป็นอะไรที่ไม่ช้าแล้วรวดเร็วเข้ากันได้ดีมองถึงความสัมพันธ์ในอนาคตร่วมกันเนี่ยแหละคือสิ่งที่เขาคิดกับคุณ แล้วเหมือนกับคนทั้งสองคนอ่ะมันจะจูนกันได้ไวขึ้นมากกว่าปกติเพราะว่ามันมีเชื้อของความเป็นคู่เกิดขึ้นนะไพ่นางฟ้ามาดู ด้วยThe Romance Angel นะคะ ไพ่ก็จะบอกว่าเนี่ย True Love คุณและเขาเป็นรักแท้นะให้เชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาคิดดีแล้วก็คิดบวกอย่าได้คิดลบ ฮันนีมูนจะได้เดินทางไปไหนต่อไหนด้วยกันหรือคุณย้ายไปอยู่ประเทศเขาเขาย้ายมาอยู่กับคุณหรืออยู่จังหวัดเดียวกัน It is safe for you to love ปลอดภัยที่จะรักนะ ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวขนาดนั้นในวันที่ตัวคุณอะรักตัวคุณเองไปก่อนช่วงเนี้ยนะ แล้วจะได้ใช้เวลาร่วมกันรีทรีต Passion รุนแรงมันถึงได้เข้ากันได้ดีอ่ะ flirt จีบกัน เรื่องราวในอดีตลบทิ้งซะ engagement จะได้มั่นหมายแล้วก็แต่งงานกันไอ้ที่ล่วงไปคืออะไรก่อนสิ เพราะคุณเป็นคนดี you deserve love เห็นไหมการทำดีคิดดีคิดบวกอ่ะก็จะได้ในสิ่งที่ใช่ทีนี้ความรักจะไม่ช้าแล้วจะขึ้นทางด่วนมาปุ๊บ express your love นะคะเพราะเขามั่นใจแล้วไง ว่าคนที่ใช่คือคุณ ไม่ใช่แค่ใครก็ได้มันไม่ใช่แบบนั้นไปดูตัวอักษรที่เกี่ยวข้องนะระหว่างคุณกับเขา V Y A อเมริกานะคะ P โปแลนด์ O ออกแลนด์ D เดนมาร์ก H ฮ่องกง R รัสเซียนะคะ G Google O Q Q 10 X X-ray T Thailand N Norway นะคะ K Kingdom W หรือ W หรือ M มาเลเซียก็ได้ F ฟานแล้วก็ J Japan นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองเอาไพ่ข้อความนะคะก็คือไพ่ นี้เลย The Hermit ว่าเขาจะทำยังไงต่อไปนะคะ ขยายด้วยอันนี้ ในความคิดของเขาอ่ะเขาอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ เห็นแก่ตัวนะหรือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่เมื่อในอดีตนะแต่เขาไม่สามารถที่จะ ขาดคุณได้เขาขาดคุณไม่ได้เลย เขาไม่อยากเสียคุณก็มาย้ำอีกเลข4เลข8มีความเกี่ยวข้อง ในขณะนี้เลยเขาขาดคุณไม่ได้แล้ว ความรักเนี้ยบางครั้งเขาก็ซีเรียสเขาก็กลัวเสียคุณไปไงหมายเลข11หมายเลขคู่ twin flame soulmate เขาถามว่าคุณจะเลือกเขาไหมหมายเลข4 3 4 4มาอีกแล้วนะ แล้วก็ให้เขามีคุณได้ไหมหมายเลข7นะคะ เขาจะมาจงเชื่อใจ จงเชื่อใจ คุณสวยคุณน่ารักทำไมคุณถึงเลือกเขา แอบด้อยค่าตัวเองอีกละเขาแค่ฝันในเรื่องราวเกี่ยวกับคุณไว้มากมายเขาไม่ได้มีตัวเลือกอื่นหรือใครๆใดๆนอกจากคุณนะคะเดี๋ยวเราลองเอาไพ่พี่พันตามาดูพี่พันตาจะมาบอกอะไรในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เอาเปิดให้จุกๆกันไปเลยนะคะสำนักนี้ มีไพ่เยอะ สำนักของแพนนั่นแหละ ไพ่พี่พันตามาบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นอย่างไรสิ เนี่ย ก็คุณอยู่คนเดียวคุณชอบนั่งสมาธิใช่ไหมถามใจตัวเองดูก็ได้ถามนางฟ้า relaxing นะคะ relax ไปเลย relax คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ อะไรที่เขาเคยทำให้กับคุณและห่างหายไป เขาจะกลับมาทำให้ใหม่ เขาไม่ได้หนีไปไหน เขากลัวคุณหนีมากกว่า เขาแค่เป็นคนที่มีเรื่องงานเยอะแล้วก็ มีอีโก้เท่านั้นเอง แต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าเขาต้องการเรียนรู้ความรักกับคุณ เขาไม่อยากจบกับคุณ แต่เขาจบในเรื่องราวของอดีตไปแล้ว เขาอยากมีความสุขกับคุณ การเปิดไพ่ก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อะไรที่เขาทำผิดเขาขออภัยนะคะ คุณและเขาเข้ามาเพื่อร่วมช่วยเหลือกัน การงาน การเงิน แล้วก็มีเรื่องของสายบุญเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟัง ขอค่าครูในการกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ดูโฆษณานะคะ สมัครเป็นสมาชิกได้ ทุกช่องทางเลยนะคะ สามารถได้ร่วมบุญกับแพนโดยการถวายดอกบัวนะคะ แล้วก็คลิปเก่าๆดูได้ไม่มีวันหมดอายุเป็น timeless ฝาก short video ไพ่หนังสือ เทียนหอม แผ่นทองพระแม่ลักษมี แล้วก็ปลาพิฆเนศก็มีจัดจำหน่าย วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย